แล้วก็กราบสวัสดีสวัสดี มิตรรักนักปั่นทุกท่านนะครับวันนี้พบกับผมเหมือนเดิมนะ BZ สปินนะหรือว่า BZ สายปั่นนะครับ มาอยู่ในเกมของอัญมณีการูด้าเจมนะ เอาวันนี้พกทุนมาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ไปที่ bet เท่าไหร่ดีเนี่ย ไปที่ bet ละ เดี๋ยวก่อนอื่นนะให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับว่าเกมนี้ bet สูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะ อยู่ที่ สองพัน บาทนะครับ เราไปกันที่ bet ละ สองร้อยแล้วกันสามสิบหมุนนะครับสามสิบหมุนนะ ไปช่วยลุ้นช่วยกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ เกมนี้ถ้าแตกก็แตกโหดนะครับทุนเราอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะ เกมนี้ก็อย่างที่รู้ๆกันดีนะครับต้องเก็บ ตัว Y นะ ให้ได้สามตัวแล้วมันจะเพิ่มตัวคูณให้เรานะครับ ต้องได้สามตัวนะครับเก็บกันเรื่อยๆนะทุกสามตัวจะเพิ่มตัวคูณให้นะครับ อันนี้ไม่เคยเล่นนะอันนี้เป็นเกมโปรดเกมนี้ของผมเลยนะครับอยากจะ request แนะนำเลยนะผมได้เกมนี้มาเยอะมากนะครับ แต่ก็มีเสียเหมือนกันนะอ่าก็ต้องแล้วแต่ดวงนะครับเพราะว่าการเสี่ยงโชคมีได้มีเสียอยู่แล้วนะทุกคนที่เดินทางสายนี้มาสายนี้ก็น่าจะรู้กันดีนะครับ ก็เหมือนเราเล่นหวยครับมันไม่มีไม่มีโอกาสที่จะถูกตลอดหรอก ของผมก็ทำไมช้า ลืมกดเทอร์โบโห เพราะว่าทำไมมันช้าไม่ทันใจสักทีเลย เดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่ bet ไปนะเพื่อนๆนะ สองห้าสิบ สามสิบหกแล้วกันนะ ค่อยๆไล่ bet ไปนะครับ เฮ้ย อาจจะบอกกำลังจะบอกว่ามาสวยหยุดหยุดซะงั้นอ่ะ โอ้โหดอกนี้แจ่มครับแจ่มว้าวเลยครับดอกนี้ แจ่มว้าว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 เลยครับหกพันบาทนะดอกนี้นะแจ่มว้าวว้าวว้าวเลยครับโอ้โห นี่ครับอันนี้ขนาดยังไม่เข้า scatter นะ ยังไม่เข้า free spin นะครับ อันนี้มาแบบแตกนอกนะ อืม ชมแป๊บเดียวหายเลย นี่ครับมาอีกดอกแล้วครับโอ้โห อันนี้แค่แตกนอกนะ นะครับเกมนี้คือบอกแล้วว่า อย่างที่เคยเล่นให้ดู แตกนอกมันเอาเรื่องอยู่นะ ถ้ามัน combo อ่ะ เนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาอีกชุดหนึ่ง วายมา โอ้ไม่มานะได้มาอีกสามพันครับ นี่ bet แค่ bet ละสองร้อยห้าสิบนะ โอเคครับ ก็ ยังไงดี เอาไปอีกหน่อยแล้วกันนะ bet ร้อยนะ bet ร้อยอีกสามสิบหมุนนะก่อนที่จะล่ำลา bye bye กันนะ โอ้โห พอชมว่าแตกนอกดีนี่คือมันไม่แตกให้เลย ไม่เข้า free spin ด้วยครับ มาเห็นมาหน่อยเถอะพ่อมาหน่อยเถอะมาหน่อยเถอะมาให้หน่อยเถอะ มามาให้หน่อยมาหน่อยมาหน่อยพ่อ เฮ้ยดอกนี้มาสวย โอ้โห เอ้ยมาอยู่นะมาอยู่นะโอ้โห ดอกสุดท้ายพอดีครับเพื่อนโอเค อ่ะ คราวนี้ตัวคูณมันจะโดดแล้วนะ วายมา ดอกนี้ครับดอกนี้ไปอีกหนึ่งชุดครับผม อยากจะแนะนำมากๆสำหรับเกมนี้นะเพื่อนนะใครสนใจอยากเล่นนะครับ คลิกที่ลิงก์ได้เลยนะ เดี๋ยวผมทิ้งช่องทางเล่นเกมไว้ให้นะครับตามมากันได้นะ ฝากถอนขั้นต่ำเพียงศูนย์บาทนะไม่ใช่ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะครับฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะ เล่นได้เท่าไหร่ถอนได้เลยนะครับไม่มีล็อกยูนะเพื่อน โอ้โหขอแบบคูณคูณสิบสองอ่ะถูกเปล่า คูณเก้าแล้ว โอ้มันไม่มีตัวแตกอ่ะขอตัวแตกมาหน่อยเถอะ สองดอกตัวแตกเน้นๆมา โอเคมาอีกสองพันสี่นะ เหลืออีกหมุนเดียวนะครับ อ่ะ โอเคได้ชุดนี้มาอีกหกพันนะเพื่อน bet แค่ร้อยเดียวนะ bet ร้อยเดียวนะครับ เอาง่ายๆคือบวกเกือบหมื่นอะ เอาจริงแค่ชุดเมื่อกี้ bet หนึ่งร้อยใช่ไหม ชุดเมื่อกี้ bet หนึ่งร้อยอะเราบวกมาหกพันแล้วอะแล้วก่อนนั้นเราก็บวกนะ โอเคครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ตอนนี้เราบวกมาแค่นี้เราก็ happy นะครับจากตอนแรกคือแบบว่า จะไม่ได้อะไรนะจะได้นิดๆหน่อยๆนะก็ถือว่าโอเคครับสบายๆไปนะสำหรับเกมนี้นะ อยากจะเป็นปักหมุดให้เป็นเกมแนะนำในดวงใจของผมเลยนะครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วถ้าใครสนใจอยากเล่นเกมนี้ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ได้เลยนะแล้วก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ BZ Spin นะครับหรือว่า BZ สายปั่นนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ ยังไงมาก็ต้องแพ้ลานะเพราะลาไปก่อนนะสวัสดีครับผมลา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 
And her gold is not in her. She's a